คลิปบอกเล่าสวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอเป็นรถ mitsubishi strada นะคะ strada ปี ศูนย์สี่ ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ เครื่องดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี น้ำไม่ดันค่ะ สีสันรอบคันไม่น่าเกลียดนะคะ มี roll bar หลังด้วยค่ะ ราคาตามสภาพตามอายุนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยนะคะทุกท่าน เข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกค้าขายหรือว่าอะไรก็ไปใช้กันได้ค่ะ ถึงจะเป็นรถราคาแค่หลักหมื่นนะคะ แต่ก็ยังใช้งานได้ สมรรถนะเรียกว่าสมเหตุสมผลนะคะ แอร์เย็นช่วงล่างดีน้ำไม่ดันค่ะ สีสันไม่น่าเกลียดเล่มชุดโอนมีครบ สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ท่านต้องติดต่อโดยตรงด้วยตนเองและนัดหมายไปดูตัวจริงของรถด้วยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ